สามสิ่งสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจนะคะ วันนี้นะคะถ้าคุณกำลังท้อแท้กำลังอ่อนแออยู่นะคะ พี่จิ๊กมีสามสิ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณนะคะ มีจิตใจที่เข้มแข็งขึ้นได้นะคะ สิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือการที่เรานะคะ ไม่เปรียบเทียบหรือนะคะ ไม่สนใจคนอื่นนั่นเองนะคะ คือสนใจคนอื่นให้น้อยลงนะคะ ทุกวันนี้คุณคุณจะสังเกตได้นะคะว่าเวลาที่เรานะคะ เอาเวลาไปสนใจเรื่องของคนอื่น เอาเวลาไปเขาเรียกว่าอะไร อยู่ใต้เตียงดารา เออนะคะ บางคนนะคะ ชอบเอาเวลานะคะ ทั้งหมดเนี่ยไปฟีดนะคะ ไปฟีดเรื่องราวของคนอื่น ไปสนใจเรื่องของคนอื่น เอ๊ะ คนนี้ คนนี้เป็นยังไงนะ เอ๊ะ คนนี้ชีวิตเขาเป็นยังไงบ้างนะ บางคนนะคะ ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์นะคะ คนอื่นอย่างเสียเสียหายหายนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่เราเอาเวลาของเรานะคะ ไปสนใจคนอื่นมากจนเกินไปนะคะ เราจะไม่มีเวลาสนใจตัวเอง เราจะไม่มีเวลาเรียนรู้และพัฒนาตัวเองเลยนะคะ วันนี้นะคะ เลิกสนใจคนอื่นได้แล้วนะคะ ชีวิตของใครจะเป็นยังไงก็ปล่อยเขาไปนะคะ เอาเวลามาสนใจตัวเองนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเองดีกว่านะคะ และจะทำให้เรานะคะ ได้โฟกัสนะคะ เป้าหมายหรือความสำเร็จที่เราปรารถนาได้นะคะ เอาเวลาทั้งหมดนะคะ ที่มันสำคัญนะคะ เอาเวลาในชีวิตนะคะ ที่มันผ่านพ้นแต่ละวันเนี่ย มาสนใจมาพัฒนาตัวเองดีกว่านะคะ ไม่สนใจคนอื่น ไม่เปรียบเทียบนะคะ ชีวิตของเรากับชีวิตของใครนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกเข้มแข็งและไปต่อได้นะคะ สองเลยนะคะ ก็คือการที่เรานะคะ ซื่อสัตย์กับตัวเองนั่นเองนะคะ วันนี้ถ้าคุณนะคะ กำลังทุกข์ใจเครียดนะคะ ท้อแท้นะคะ บางคนนะคะ คือจะฟังเรื่องบางเรื่องไม่ได้เลย บางคนนะคะ แค่คิดถึงบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็รู้สึกร้องไห้แล้วนะคะ หรือบางคนนะคะ เห็นเหตุการณ์อะไรบางอย่างเนี่ยก็สะเทือนใจไปแล้วนะคะ นั่นก็เพราะว่านะคะ เหตุการณ์บางเหตุการณ์นะคะ มัน มัน ที่มันเกิดขึ้นกับเราเนี่ย มันมากระทบจิตใจของเราเป็นภาพจำ เป็น เขาเรียกอะไร เป็นความฝังใจนะคะ วันนี้นะคะ ให้เราซื่อสัตย์กับนะคะ ความรู้สึกตัวเอง นั่นก็คือเวลาที่เราเสียใจ เวลาที่เราทุกข์เครียดหรือท้อนะคะ ก็เสียใจไปเลย อยากร้องไห้ ร้องไห้ไปเลยนะคะ ร้องไห้นะคะ เป็นการระบายนะคะ ความทุกข์ ความเครียด ความท้อนะคะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เรานะคะ ร้องไห้ไปแล้ว ปลดปล่อยความทุกข์ความเครียดไปแล้วนะคะ ก็ให้เรานะคะ ลุกขึ้นให้ไวนะคะ ยืนให้ไวนะคะ คืออย่าจมกับมันนานนะคะ บางคนอาจจะบอกว่า เอ๊ะ คนเข้มแข็งเขาต้องไม่ร้องไห้ใช่ไหม อันนี้พี่จิ๊กขอบอกเลยนะคะว่าบางทีนะคะ น้ำตานะคะ มันก็อาจจะช่วยระบายนะคะ สิ่งที่เราเครียด สิ่งที่เราเป็นทุกข์ได้นะคะ นั่นก็คือถ้าเราปล่อยน้ำตาออกมา มันก็คือการที่เราซื่อสัตย์นะคะ กับความรู้สึกของเรานั่นเองนะคะ อย่าเครียดนาน อย่าทุกข์นานนะคะ ร้องไห้แล้วก็รีบปาดน้ำตาลุกขึ้นมาสร้างชีวิตนะคะ กันใหม่นะคะ เริ่มต้นใหม่นะคะ สามเลยนะคะ การที่เรานะคะต้องพูดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่เรื่องราวดีๆนะคะ นั่นเองนะคะ การที่เรานะคะ คิดดีพูดดีนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดดีๆออกไป ส่งคำพูดดีๆออกไป สิ่งดีๆนะคะ มันก็จะไหลรินนะคะ เข้ามาหาเรารายรอบตัวเราก็จะมีแต่ความสุข มีแต่สิ่งดีงามนะคะ เคยได้ยินไหมคะว่าเวลาที่เราพูดแย่ๆ พูดสิ่งไม่ดีออกไป มันก็เหมือนกับการที่เราแช่งตัวเองนะคะ วันนี้นะคะ อยากมีชีวิตที่ดี อยากจะสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจนะคะ พูดสิ่งดีๆนะคะ คิดแต่สิ่งดีๆนะคะ แล้วสิ่งดีๆนะคะ มันจะสะท้อนกลับมาหาเราเช่นเดียวกันนะคะ พี่จิ๊กก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ก็หวังว่าสามสิ่งที่พี่จิ๊กนะคะ ได้ถ่ายทอดออกไปนะคะ จะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังเครียดท้อเป็นทุกข์นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ